ครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์ พระผู้เป็นใหญ่ในเขตแคว้นแดนนี้ เจ้าที่เจ้าทาง ผู้ทรงฤทธิ์ ผู้ทรงเดชผู้ทรงคุณ ผู้เอื้อเฟื้อเกื้อหนุนต่อบวรพระพุทธศาสนา ผู้รักษาวัดวาอารามแห่งนี้ นับตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย จวบจนถึง โอกาสบัดนี้ ในการใด ที่คิดดีพูดดีทำดี ในการนั้น ชื่อว่ามงคลดี เราลูกหลานทั้งหลาย ขอโอกาสบอกกล่าวเล่าแจ้งชี้แจงแถลงไข ในความเป็นไปในจิตในญาณในสังขาร ขอน้อมประสานคุณงามความดี ต่อคุณพระรัตนตรัยตลอดเทพไทยเทวา องค์หลวงปู่ท้าวเทเวสสุวรรณท้าวจาตุมหาราชิกาทั้งสี่พระองค์ ตลอดจนถึงผู้ทรงศีลผู้ทรงธรรมทั้งหลาย เราลูกหลานทั้งหลายขอโอกาสอันเป็นมงคล ขออาราธนาบารมีแห่งญาณบารมี แห่งคุณพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมเจ้าทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ขออาราธนาบารมีแห่งพระสังฆเจ้า พุทธรัตนะธรรมรัตนะ สังฆรัตนะทั้งสามการ ขอน้อมประสานคุณงามความดี กับหลวงพ่อทองสำริด องค์พระพุทธปฏิมา ที่สถิตเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง เรืองฤทธิเดชเดชามหาบารมี ต่อสถานที่ตรงนี้ เราลูกหลานทั้งหลายได้ล้อมจิตรวมใจ ในการร่วมทำกรรมกุศลร่วมสร้าง รูปเหมือนแห่งท้าวมหาราช ทั้งสี่ อันมีหัวหน้าคือหลวงปู่ท้าวเวสสุวรรณ ผู้เป็นกำลังยิ่ง เวสสพุทธะอิติปิโสภควา ยมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมมหาราชิกา ยักขปันธาภัตภูริโต เวสสพุทธะเวสสพุทธะเวสสพุทธะอิติสุขโต อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภูมิเทวาขมามิหัง อิติสุขโต อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัตตวีคงคา พระภุมมะเทวา ขมามิหัง อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัตตวีคงคา พระภุมมะเทวา ขมามิหัง เอมินาสกาเลนะ ตังพุทธัง เอมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา เอมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา เอมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิพร้อมกันเด้อสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา ตั้งนะโมพร้อมกันเด้อครับ นะโมตานังคัจฉา มิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิ สุอัตตลาคัจจตุเทวตา สัทธัมมังมุนิลาชัสสะสุนันตุ สักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขะรัตเตจันทาลิเขวิมานี ทีเปรัตเถจคาเมตรุวนะคหเน เกหวัตุมิเขเต ภุมมาจยันตุเทวา ชลทละวิสเมยักขะกันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมปทันตา อ่ะเว้าตามขน่อยเด้อ ยกขึ้นเหนือคิ้ว ต่างธูปและเทียนทอง ดวงเนตรทั้งสองข้าง อันเรืองฉาย ขอนอบน้อมถวาย เป็นประทีปแก้ว ทั้งซ้ายขวา กายสังขาร ขอนอบน้อมถวาย เป็นเครื่องสักการะบูชา พุทธบูชา มหาเตชวันโต ธรรมบูชา มหาปัญญาโย สังฆบูชา มหาโภควโห ติโลกนาถัง อภิปูชยามิ อนันตพุทโธ อนันตธัมโม อนันตสังโฆ อนันตปัจเจก อนันตโพธิสัตโต อนันตโพธิปัก ขิยธรรม สามสิบเจ็ดประการ องค์แห่งการตรัสรู้หัง อิติสุขโต อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภุมมะเทวา ขมามิหัง สวดอิติปิโสสามรอบพร้อมกันดังๆครับ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโนสุขโต โลกวิท อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัต วมนุสสานังพุทโธ ติสวาคาโต ภะคะวะตาธัม สันทิติโก อะตังโล สา อ่ะเพิ่นบอกว่าผู้ใดมีศรัทธาแนมหลวงปู่ท้าวเวสสุวรรณไก่สวดอิติปิโสน้อมบูชาสามรอบแล้วก็คอยมาใส่คาถาบูชา คุณเพิ่นอิติปิโสภะคะวายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อรหังสุขตยานังนันเย โน เอวังตวังวิชโโย โน นะหิชยา ชยมังคะเรอปาราชิตปาลังเก เอ ปะทวิโปกะเลอภิเสเก สาปะพุท ธานังอาคัปปะโตปโมทติสุนาคาตัง มังคลังสุปาภา สาธุสาธุเราลูกหลานทั้งหลายขอนอบน้อมถวายเครื่องสักการะบรรณาการต่อท้าวมหาราชทั้งสี่ผู้มีฤทธิ์มีเดชมีคุณ ผู้เอื้อเฟื้อเกื้อหนุนต่อบวรพระพุทธศาสนา บุญกุศลอันใดที่เราลูกหลานได้กระทำมาหากแม้นว่าเป็นบุญกุศล ขอ น้อมถวายต่อท้าวมหาราชทั้งสี่เพื่อเป็นกำลังเป็นพลังในการประคับประคองบ้านประคองเมืองประคับประคองในสามแดนโลกธาตุประกาศคุณงามความดีแห่งคุณพระรัตนตรัย